สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Okay.
ค่ำคืนวันเสาร์นะพวกแกนะ3ทุ่มตรงนะจ๊ะไปที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหรือว่าปีศาจแดงของเจ๊ดำนั่นเองนะเปิดบ้านดวลกับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะจ๊ะโดยยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากเปิดฤดูกาลมา2นัดชนะ1แพ้1นะฟอร์มเดียวกับอีฟอเรสต์เปียบเลยแต่ head to head เจ๊ดำไปหามาย้อนหลังถอยกลับไปเนี่ย9นัดติดต่อกันแล้วที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะฟอเรสต์ได้ต่อเนื่องมาเลย9นัดติดโอ้โหมันข่มกันตรง head to head นะอ้าวดูตัวผู้เล่นที่เขาจะลงสนามหน่อยจาก whoscore.com นะประตูของยูไนเต็ดเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะแบ็คขวาอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั่นชันเน้นมาสมซาเลือดทนมาบิสก้าฝั่งซ้ายเป็นดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสา2ไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายคู่เซนเตอร์แบ็กนะราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานจับคู่กับวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟตรงกลางพี่บ่าวกะเซมวิโรธคุมเกมรับนะตัวเชื่อมเกมเป็นคริสเตียนเดอะบาลานเอริเซนและตัวรุกเป็นบรูโน่เดอะยูเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงนะจ๊ะทางซ้ายอเลฮันโดกานาชัยการาโชทางขวาอันโตนี่เดอะหมุนและกองหน้าตัวเป้ามาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดนั่นเองนะส่วนฟอเรสต์นะประตูใช้แมตต์เทอร์เนอร์แนวรับก็พวกโจวอรอวิลลี่โบลี่โอล่าไอนาพวกนี้ตรงกลางแรนเยสมอร์แกนกิฟไว้และตัวรุกก็จะเป็นเบรนนันจอห์นสันเล่นกับไตโวอาโวนิยีนะคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะห่าง2ประตูเพื่อการจะโอเค 50% อยากโอเค 100% ฟินเฟอร์ต้องห่าง3ประตูซึ่งที่ดำดูว่าชั่วโมงนี้เยอะเกินไปแมนยูไนเต็ดฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอยฟอเรสเองเล่นเกมเยือนเนี่ยมันก็สู้ขาดใจเผลอๆมาอุดแล้วอาจจะแพ้แบบเบียดๆออกไปไม่แน่มีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำยูไนเต็ดจะยิงฟอเรสต์ถึง3ลูกยากเกินไปในปัจจุบันนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ Nottingham Forest โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามได้ทุกช่องทางของเราแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยและไป follow กันได้ทั้งใน Instagram แล้วก็ TikTok เจ๊ดำ Official นั่นเองนะหอยรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่บายเว้ย